สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ เด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเช่นกันครับผม ไปครับ วันนี้เราจะไปดูคนสวยไทยกอล์ฟกันครับผมดูที่ว่าเธอจะฝากรางวัลมาให้เราเท่าไหร่ครับผม มีเงินไปร่วมทุนกับเธอสี่ร้อยบาทนะครับ จัดไปครับ ครึ่งครึ่งไปเลยครับสองร้อยเปิดเทอร์โบลั่นๆไปเลยครับผม อืม มาแล้วหวดมาแล้วครับปึ้งกระแทก อ่าคูณเปรี้ยงให้ได้หมื่นสองโอ้โหสุดยอดครับผมพันห้าก็มาครับผม สุดจริงๆครับผม มาแล้วก้อนโตครับผมได้หมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบบาท รอแล้วครับมีเงินหมื่นแล้วก็เพิ่มยอดสิครับผม เอาเต็มเพดานไปเลยครับผมมีหมื่นสามไม่ต้องกลัวแล้ว เออกล้าได้กล้าลุ้นเลยครับผม เออถ้วยทองมาสี่ใบจะเหลืออะไรครับเข้าเบสสองพันโอ้โห สุดๆครับผม เบสสองพันเฮ้ยหมุนฟรีสิบหลุมมาแล้วครับผมโอ้โห ไป ร้อยสองร้อยผมเก็บหมดแล้วครับถือว่าเป็นแต้มครับผม แปดร้อยครับผม มาไหลมาตัวมาเปิดโอ้โห คูณเจ็ด กระแทกสี่พันแปดเปรี้ยงเอาให้โอ้โห เอ้ยเรียบร้อยครับผม ตอนนี้เราอยู่ในค่าย Jw แปด นะครับสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับสองอยากปังมาทำได้เลยครับผมผมมากิน สี่หมื่นแปดพัน ครับผมไม่ทันได้นั่นเลยครับกำลัง โม้อยู่ครับผมอืม แปดพันแปดครับผม เลขสี่หมุน เออ พันแปดแปดเหมือนกัน สองหมุน ให้ไหมโอ้ยได้อยู่ครับเอ้ยสองหมื่นสองครับผม หกหลุมเจ็ดมา อีกสองหลุมสุดท้ายได้ไหมเปรี้ยงให้โหได้แสนสาม โอ้ตานี้สุดยอดครับรวมแล้วแสนห้าแปดแสนห้า ห้าหมื่นแปดพันครับผม โอ้เหลืออีกเหลืออีกสองหมุนครับผมหมุนสุดท้ายให้ไหมครับ อืมไม่ให้แล้วครับรวมรางวัล สองแสนสองสี่หมื่นโอเคครับ ใครอยู่อยู่เลยนะครับผมไม่อยู่แล้วครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับที่รับชม ได้สองแสนสามหมื่นสามพันหกร้อยกับหกสิบบาทสวัสดีครับ